รัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นข้อมูลข่าวสาร บริการท้องถิ่น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม
เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดายท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคน
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรัวตาจีนอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพร้อมโดยพระครูสุปัตตมสารเจ้าวัดวัดน้องกราวเจ้าคณะตำบลเก้าวิเศษพ่อแม่พี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาลามาคว้ากันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้ากรึงตึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์ โซอตจังหวัดตรังโซอตตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าหลุงแจงแรงเป็นภาษาใต้กันพ่อแม่พี่น้อง เก้าเดือนสิงหาคมท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นเดือน <coughs> เป็นเดือนสิริมหาสิริมงคลพ่อแม่พี่น้อง กลายวันพระราชสมภพของ <coughs> วันแม่แห่งชาติหรือว่า พ่อแม่พี่น้องพันปีหลวงที่มาตึงเหลียวเหลาท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้วันที่สิบที่เก้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันที่สิบสองสิงหาเราก็โปรกันว่าตั้งแต่บรมต้มกับตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็โรกันได้ตั้งเปว่าเป็นวันแม่แห่งชาติพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยเราก็ <coughs> ยินดีพ่อแม่พี่น้องเป็นวันเกิดของ <coughs> พระราชินีพันปีหลวงพ่อแม่พี่น้องที่เรารู้จักกันดีท่านผู้ฟังทั้งหลายในรัชกาลที่เก้า ตรงนี้ก็ถือว่าวันสิงหาพ่อแม่พี่น้องแกเพิ่มก้าวมาแต่ลงเกี้ยก็นำลักตามคำสอนมาบอกมันลาวกันทุกๆเช้าแล้วพ่อแม่พี่น้องกับท่านผู้ฟังว่าวันนี้ก็แล่งเรื่องแม่คำว่าแม่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พ่อแม่ท่านผู้ฟังตั้งไล่พอยกมาตึงนี่ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสาราที่สมเมตต้มพ้นทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าคำว่าแม่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งไล่เราโลกทุกคนที่ไม่ตั้ง ปัจจุบันอดีตจนถึงอนาคตคำว่าแม่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากพุทธศาสนาก็ยังยกแม่เป็นหลักท่านผู้ฟังทั้งหลายกรณีรายการไปนั่นก็ตามพระครูสุปัตตมสารท่านบอกว่าแม่มันคืออะไรพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็กราบอาราธนานิมนต์ได้เลย
จะก็ เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกทุกควาย รับถวายความเคารพไปยังผู้สนับสนุนรายการท่าน เจ้าคุณพระประสิทธิโสพลผู้เป็นเจ้าของรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย พร้อมด้วยสวัสดียามเช้าอาจารย์อาจารย์พระครูสถิตสตาธร
เกิด
เอ่อก็
นมัสการ
เอ่อ มันไม่เปลือเองเดียวกันร้อยเองเดียวไม่ไม่ต้องมา
เออ เออได้ <laughs> ออกไปเลย
คือ ก็เรียกว่าเพื่อนเพื่อนกันอยู่ในเพจเดียวกัน
เออไปอาจารย์ต้องมิดเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องทำ
อาจารย์ธรรมิกก็เรียกว่าตักตายไม่ไม่ไม่เหมือนกับตักตายกับโยมอันนี้เป็นคำไม่ไม่บางที
เออตักใส่ เออแต่ เออ
อาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นหูกับคนทั่วไปก็
กำกวมกำกวม เออจะตกตอง
เอ่อก้าวเรื่องกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในเรื่องก็เป็นคำตามติดตามมาในเรื่องของแม่ ก่อนอื่นเราก็ให้ความหมายโดยตัวไปคำว่าแม่เนี่ยโดยตัวไปชาวโลกก็เอ็นถึงไม่ถึงเช่นมันมีแม่แบบ แม่ที่เป็น <coughs> เอ่อ เป็นเป็นแบบอย่าง ก็เรียกว่าโดยโดยตัวไปไม่ถึงแบบอย่างมาเธอแม่ไม่ถึง เอ่อสิ่งที่ กลมเกลาล่อเลี้ยงอันนี้เปิดถึงแม่ของความเป็นคนเป็นสัตว์เป็น อะไรก็ตามที่อายเป็นผู้ที่อายกำเนิด บุตรต่างๆอาจจะเป็น เป็นเราเราไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนอย่างเดียวคำว่าแม่นี้มันใจได้ครอบคลุม เพราะนั้นในความหมายที่เรา
มัน ใหญ่โตใหญ่โต
ใหญ่โตมาโอลานเจนถ้าเป็น
กว้างกว้าง
ควายกองตับเรียกแม่ตับ
อ่าใช่ตอนนี้กำลังดังไม่ตับปักส้ม
เพราะว่าไม่ไม่ เออความความจริงไอ้คำว่าแม่นี่เออเขา เออไม่จะพอจะตรงว่าต้องเป็นยิ่งอย่างเดียวเห็นไหมเออเป็นยิ่งเป็นชายแต่ว่าเป็นไม่ถึงว่าเป็นแบบอย่างแต่นะไอ้ความหมายปนั้นเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบก็คือตรงนี้ก็ในความเป็นพ่อเป็นแม่เพราะวันนี้เราจะพูดถึง
ไม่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 จำเป็น
ติดต่างออกนะเปิดเปิด
ใช่ติดติดแต่ว่า
มาติดต่างออกเห็นว่าติดเบื้องหน้าติดเบื้องซ้ายติดเบื้องขวาติดเบื้องบนติดเบื้องต่ำ
แต่
เออก็จึงจะมีความหมายแต่ละติดมีความหมายอย่างไรอาจารย์เขียนได้กล่าวเชิญต่อไป
ก็ถ้าได้เรื่องแม่เป็นที่สำคัญพระครูสุปัตตมาจารย์ท่านก็ติงใจว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังว่า ไม่ว่าจะเป็นแม่ตับปากซองอยู่ในแต่เกตใจแดนที่กำลังเกิดสงครามจุดเกิดวิปก็วิปก็พิพาทตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายอะไรก็ตามที่เกิดคำว่าแม่ขึ้นเป็นผู้หญิงใหญ่ต่างเพศแต่วันนี้เราเล่งเรื่องทิศกันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็บอกว่าหน้าเตก็แม่มีหน้าเตไรมั่งแต่ลงเกียรอยากย้ำพินเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่าแม่นี่ทำหน้าเตได้ตั้งเพศได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแม่ในโลกอยู่ในปุ้งอะไรไงบ้านเราอะตั้งแต่ปฏิสนธิในกันก้องแม่ในกันก้องมารดาแต่เราแล่งเป็นภาษาไทยนี่บางทีมารดาเป็นภาษากลางแต่ว่าเราเล่งแบบในในกันก้องแม่พอแม่ตั้งทองท่านผู้ฟังทั้งหลายแม่ก็ทำหน้าเตของความเป็นแม่ อย่างชัดเจนว่า โลกแม่ยุงแม่ก็ไรแม่ไอ้ตอมแต่ก็เล่งกันพ่อแม่พี่น้องต้องคอยระมัดระวังว่าโลกในปุ้งนี่กำลังตั้งครรภ์ไม่ว่ากี่เดือนท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ก็เรียกว่าหน้าตาไม่รู้เป็นปลื้อแต่ความจริงใจของแม่นี่รักแต่แน่นอนท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่จำเป็นกำนึงถึงรูปร่างหน้าตาแต่รู้รู้สึกว่าสภาวะความเป็นแม่อยากได้เห็นโลกท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เลยว่าติดอกติดจะเล่งวันนี้ก็คือเป็นติดเบื้องหน้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย บิดามารดาในพุทธศาสนาแต่แล่งตึงบิดามารดามีพึงปฏิบัติต่อโลกเป็นปลื้มมั่งปะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็บิดามารดาก็ตั้งแต่ว่าการเดินตะแล่งเป็นภาษาไทยก็เริ่มตั้งแต่ก็เรกท่านผู้ฟังทั้งหลายห้ามไม่ให้ลูกให้ไม่ให้ไม่ให้ลูกต่ำชั่วท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่อยากให้พระครูพุทธปัตตมาสั้นท่านอธิบายว่าห้าประการนี้มันคืออะไรท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เป็นความจริงอกจริงใจก็กราบอาราธนานิมนต์ได้เลย
อืม ไม่ลูกตั้งจัว ก็คือ เอ่อหน้าที่
เป็นการอนุเคราะห์
อ๋อเป็นแม่มีอนุเคราะห์ลูกห้าประการ ไอ้ไม่ให้ทำจัวก็คือนึกถึงการทำจัวห้าประการเบื้องต้นไอ้เบื้องต้นให้เรานึกถึงว่า ศีลหน้าเป็นตีตังเนาะ เพราะว่าถ้าตรงกันข้ามกับศีลหน้าก็คือ เป็นการทำชั่วห้าอย่างเขียนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อันนี้ฝึกพิษในกามพูดเท็จ ชุ่งยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดไอ้โทษไอ้นี่เบื้องต้นที่เป็นต้านของ เป็นหลักของความการดำรงชีวิตของมนุษย์เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ยอมเป็นที่ป้องกันไม่ให้ลูกเดินไปในทางผิด ไปในทางเสื่อมเสียพ่อแม่ยอมชี้ลูกให้พบหนทางตะวันก็เรียกว่านี่ก็คือหัวใจของความเป็นพ่อเป็นแม่เอาในวันพูดถึงแม่ไกลๆวันแม่แล้วเราก็เน้นไปที่แม่เพราะว่าแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มหาศาล หมายถึง ให้กำเนิดบุตรขึ้นมาเพราะนั้นนักเบื้องต้นก็คืออนุเคราะห์ลูกทุกๆทางแต่ว่าสิ่งสิ่งที่ เอ่อไม่ให้ทำเบื้องต้นนี่อ้ามลูกไม่ให้ทำความชั่วเป็นตอนเมื่อไม่ให้ทำความความชั่วเลยแนะนำให้ลูกได้ทำความดีเช่นให้ตั้งอยู่ในที่ในธรรมให้คนตัวไป แล้วก็ให้ศึกษา ให้การศึกษาแก่ลูกเมื่อลูกเติบใหญ่ขึ้นมาก็เรียกว่านอกจากก่อนที่จะเติบใหญ่ขึ้นมานี่เป็นครูของลูกคนเล็กเช่นป้อนข้าวป้อนน้ำเอาใจใส่ดูแล
หลังกี้ที่เดียวเลยนะ
อย่างที่ที่เดียวไปตามสภาพ
เออ
พอถึงเวลาสมควรก็เรียกว่าอาถ้ามีภรรยาให้ถ้าเป็นลูกชายก็เออ
เออ เอออาโกกรอง
ลูกชายก็อาเมียให้เป็นลูกหญิงก็อาถ้ามีให้ได้ตามสภาพแต่ว่านั่นก็คือผลถึงหลักของ ในในโบราณกาลปัจจุบันในตอนว่าส่วนมากแล้วโลกจะง่าเมียเองเออก็วิวัฒนาการมันก็เรียกว่า
วิวัฒนาการที่เกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลง
ผู้หญิงผู้ชายมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันมันเรียกร้องสิทธิผู้หญิงจะสามารถหาสามีได้โดยตัวเองแต่แล้วก็กลุ่มทุ่งชนนี่
เออก็กลุ่มตุ้งชน
เออนึกถึงสมัยโบราณกลุ่มทุ่งชน
ใจก็มากลุ่มตุ้งชนแต่ว่าก็พ่อแม่ใจท้องดีแล้ว
มัน แต่ว่าพ่อแม่ก็พ่อแม่มันเหลือก็ไอ้มันถึงว่าดีแล้วแล้วก็ประสบการณ์มามาเมื่อถึงเวลาสมควรเขามอบทรัพย์สินให้อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ว่าที่พ่อแม่ที่ไว้วางใจลูกแล้วสามารถที่จะมอบทรัพย์สินให้แล้วไม่ใช่ว่าพอมอบให้แล้วลูกเอาไปใกล้เล่นแม้แต่ไม่ดูแลพ่อแม่ในบ้านปลายเรียกว่าลูกไม่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกในฐานะที่พ่อแม่เป็นบุพการีชนที่กระทำคุณมาขอนบันเนี่ยลูกตอบแทนไม่ถูกทางหรือว่าเป็นลูกที่อากตัญญูดังนี้เป็นต้นก็กว้างไว้เป็นแง่คิดว่าเราอย่า
เออดีแล้ว เออ
เดินกับไปเส้นทางอย่างนั้นต่อไป
แต่เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พี่น้องว่าแม่ไม่น่าเตะกันแต่อุปกอุปทรงกรอนุกรอโลกอาประการแต่ผู้ฟังทั้งหลายพระกุสุปตันก็บอกมาแล้วว่าไม่ทำความชั่วให้ทำความดี หาการศึกษาห้าสามีตามหมอต้มกำลังกดมอบทรัพย์สมบัตินั่นคือความเป็นหญิงใหญ่ของแม่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม่นี่รักตั้งแต่เล็กเกิดนะท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่าแม่ตรงนี้แต่ว่าอยากตามบอกครูทุปัตติคำก้องเราชาวบ้านนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าถึงแม่จะหนาวตอนนั้นก็ยังเป็นโลกตรงนี้ความคิดของแม่นี่มีความ <laughs> อิเมือปันปลือก็อยากตามมาให้พระครูทุปัตธรรมืจารย์ตันอธิบายว่า
อ ม ถึงว่าจะจะหนาวถอนว่านั่น
แต่โลกจะหนาวตอนนั้นนี่แต่ก็เล่งกันนะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก็ว่าโลกจะตั้งโลกต่ำดีโลกชั่วได้ต้านนาโลกในความหมายของแม่ก็คือยังเป็นโลก
เออ ตันใจหน้าต่างคือเออโลก เออ
อย่างแม่โป้ที่เป็นพ่อแม่ก็ไม่ถึงความปกป้องความที่มีน้ำใจที่ก็เรานึกถึงที่ว่า เอ่อกรรมเป็นภาษิตของชาวบ้านที่เขาว่าพ่อแม่
เออชาวบ้านเกลียดแต่แม่ยังไม่เกลียด
ความพ่อแม่นี่ก็ว่ามีน้ำใจดังปลาร้าน ที่ก็ว่าปลาร้านในบ้านในความจริงพ่อแม่โดย ท่านปืนท่านเดิมเนี่ย โดยตัวไปนี่มันไม่ได้เป็นปลาระงันแต่ว่าพ่อแม่ในความหมายของลูกที่ดูแลลูกความยิ่งใหญ่ความรักไอ้เที่ยจะน่ารักยอมเสียชีวิตปกป้องลูกถึงการนั้นก็เรียกว่าน้ำใจเพื่อลูก
ไม่ไม่ได้เป็น เออคือความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ ความเสียสละ เออ จัวดีไม่ได้ไม่ไม่ได้ตัวเปลือย
มันมันมันก็เปรียบเทียบอุปมาว่า
เออก็
เหมือนกับน้ำใจของปลาระงันในในในส่วนของพ่อแม่ที่รักลูกไอ้นี่ตรงนี้ก็คว้าก็วายบางทีเราตีความหมายครอบคลุมไป
เออ เออ เออ
แต่บัณฑิตนักปราชญ์ตานมองเลยโอ้มันไม่พ่อแม่มันไม่เปรียบเทียบถึงกับปลาระงันต่างหมดแต่ว่าในความหมายของลูกนี่ก็คือปลาระงันอุปมาไอ้มันยิ่งใหญ่
คืออุปมาให้มันยิ่งใหญ่เออ เออ
เต่าเต่าควาผู้ใดแม่แต่จะลูกจะหนาวจะอะไรก็ลูกจะจัวจะดี
เออ
เขาก็พ่อแม่ยอมปกป้องลูกเสมอคือไม่ทอดทิ้งไอ้นี่ก็เป็นความหมายโดยโดยตัวไปที่เราเข้าใจเคยได้ยินกันมา
โดยแบบที่ได้ยินกันมาเขามาตามมาคุยกันพ่อแม่พี่น้อง
มันเนี่ยเผื่อเผื่อให้มันเกิด
คือกะทิเตือนใจ
ความคิดมันมัน
แต่ว่าก็มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังต่างไล่พอเวลาเราก็ต้องไปกันตามเวลามันไม่ใช่แคบท่านผู้ฟังต่างไล่พอครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวเราถึงหน้าที่ของลูก
ได้ข้อคิด อืมมันเร็วเนาะ
<laughs> ตรงเนี้ยเราต้องทำหน้าที่ไรมั่งลูกนี่เพราะว่าแม่ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างแม่แต่ลูกหนาวตอนนึงท่านผู้ฟังต่างไล่อย่างลูกก็แม่อ่าลูกอีพิษแต่รอยกลางปันกลางแต่ก้าวมาแม่แม่ก็ยังบอกปลอบใจลูกเสมอว่า <coughs> ปลอบใจลูกเสมอว่ามันมีนะเออโลกนั้นเป็นคนดีและของคนในใต้ตาของสังคมไม่ค่อยดีเท่าใดแต่ว่าแม่ยังรักทุดหัวใจตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เรามาเล่หน้าที่ของแม่ของโลกเราที่ตั้มโตแม่นพ่อแม่พี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันบางคนก็ปลดลงเก็ตเล่งมันนี่ปั๊บบางคนว่านังการนั่นเลยว่าโลกจ้านไม่อ่อนได้ตามมือตามไม้ตามมือแต่ว่าเราเล่งตามลักตามตามเอกพ้นกันท่านผู้ฟังต่างไล่กะกว้างไปไปเป็นกะตีเตือนใจว่าโลกก็มีหน้าที่อะไรมั่งเอาเริ่มตั้งแต่แม่เลี้ยงดูมาแล้วเราเต้าโรยตำพลือมั่งก็กราบรัตนานิมนต์ตานพระครูสุปัตธรรมจารย์
เอ อ ก็ก็เป็นหน้าที่ที่ว่าบุบุปการีก็เรียกว่าผู้เลี้ยงดูมาค้อนหน้าที่ของโลกเบื้องต้นก็นึกถึงข้ออะไรกว่าเมื่อตานเลี้ยงดูมาแล้วแล้วต้องเลี้ยงตานตอบอันนี้เป็นหน้าที่หลักโดยตรงใครจะนึกนายนึกไม่ได้การเลี้ยงดูนี่มันเลี้ยงอยู่ช่องทาง เมื่อตานยังมีกำลังอะไรยังทำได้เราก็เรียกว่าเลี้ยงดูในด้านจิตใจเพราะว่าในด้านกำลังกายก็ บางทีตานจะจะทำโดยตัวเองอยู่เลยอย่างบางคนมีมรดกก็ยังรู้ที่ว่าในด้านจิตใจเนี่ยลูกมีหน้าที่ที่จะต้องประคับประคองถนอมน้ำใจในเบื้องต้นเรียกว่าเป็นการเลี้ยงดูตอบแทน ตฐานเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและกตเวทีกตัญญูหมายถึงรู้คุณกตเวทีหมายถึงแสดงออกถึงการตอบแทนเช่นลงมือทำตามสภาพที่เราในลักษณะของการเลี้ยงดูประเภทที่อย่างที่สองอย่างที่สองก็คือ ช่วยทำกิจการงานของตานเช่นคนที่มี บริษัทเมื่อพ่อแม่หมอไม้เลี้ยงเราก็นับทำหน้าที่ในการบริหารกิจการของตานก็เรียกว่าตามงานของตาน ไอเต็มความสามารถคือรักษา กิจการของฐานเอาไว้ดำรงวงตระกูลก็คือรักษาเช่นเดียวกันรักษาความมีหน้ามีตาไม่ทำให้เสื่อมเสียอันนี้ในด้าน นิติในพฤติในต่างๆนี่เรียกว่าทำได้ครบถ้วนไม่ไม่ให้สูญเสียนี่เรียกว่าเป็นลูกที่ดี ประพฤติตนให้เหมาะสมสมควรที่จะรับมรดก เป็นหน้าที่ของลูกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าตั้งในข้อที่เทศ ส่วนข้อทุดท้ายของการ หน้าที่ของลูกก็คือเมื่อตานดวงหลับดับอ้ายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ตานี่เป็นหน้าที่ของลูกที่ว่าโอ้แสดงว่าการทำบุญอุทิศให้มันมีผลไม่ใช่ไม่มีผลบางคนไม่อ่านก็ไม่เขียนไว้ในหลักของ หน้าที่ของลูกอาประการก็อยาก ให้พระครูสถิตได้สรุปอีกครั้งหนึ่ง
ก็บอกว่าหน้าที่ของลูกก็ไม่เป็นพี่น้องก็เมื่อเมมีเรียประมาณห้าห้าประการที่ต้องกรอกันบุตรแต่นุกวังต่างไล่หน้าที่ของลูกก็ไม่ใช่ห้าประการแต่ว่าสรุปได้สั้นๆตามพระพุทธเจ้าว่าท่านผู้ฟังต่างไล่ว่ามีหน้าที่เลี้ยงดูตอบแทนกันไป แต่ก็บอกว่าพ่อแม่ที่เกิดลูกขึ้นมาท่านผู้ฟังต่างไล่แต่เลี้ยงตามลงเกียรติก็บอกว่าเพื่อจะได้ลูกได้เป้าปี้กันนี่ท่านผู้ฟังต่างไล่ควักพี่ควักกายยามแก่ไม่บายก็ได้ป้าไปห้ามงห้าหม้อแต่ตัวห้านามแต่ก็อยากว่านามในกั้นในเนียงท่านผู้ฟังต่างไล่แต่ยังโลกก็ได้ตักไม้ไปยอดก็โอ้ยก็อยากเป็นท่านผู้ฟังต่างไล่แต่จริงๆแล้วตามหลักพุทธศาสนาบอกว่าติดอกติดเราเล่งบางทีเราไม่ได้ว่าเป็นเป็นภาษาบาลี ปุริสัมติดท่านผู้ฟังต่างไล่ว่าติดเบื้องหน้านี่เราเล่งกันวันนี้เรามาแยกแยะกันเป็นพี่น้องในในเดือนที่ห้าคม ปีนี้ท่านผู้ฟังต่างไล่วันวันวันปีล่วงหรือว่าแม่ของเราท่านผู้ฟังต่างไล่ นี่เป็นแม่ของกับมหากษัตริย์ท่านผู้ฟังต่างไล่เราเป็นราชมารดาท่านผู้ฟังต่างไล่แต่ว่าแม่ของเราอยู่ที่เรือนที่บ้านว่าตรงนี้เราต้องถามความว่าไม่ว่าเราจะตอบแทนกันหรือในท่านผู้ฟังต่างไล่ตอนแต่ว่าบางบางคนบางฐานก็ได้ยินมาแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องลองเกียรติได้ยินมาบ่อยว่า เลี้ยงโลกนี่จะเริญไว้เริญเริญไว้เต้าขึ้นตามกำลังตามวันเวลาไม่ว่าตั้งแต่เบโบจนถึงกว่าตีนเต่าใบเลี้ยงเลี้ยงจนจะเริญไว้เติบโตแต่ว่าเวลาเลี้ยงพ่อแม่บุปการีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่เลี้ยงแล้วตายจัดเนี่ยมันตรงนี้มันเลี้ยงกำยาบท่านผู้ฟังต่างไล่อยากให้พระครูสุปัตตามาอธิบายว่าใจที่เราประโลกเลี้ยงพ่อแม่แล้วไม่รอดสักกุนหนึ่งตรงนี้ต้องอธิบายท่านผู้ฟังก็กราบอาราธนานิมนต์
เรื่องพ่อแม่ อ๋อก็ ก็โดยมองโดยตามสภาพของสังคมก็คือพ่อแม่นี่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงรอดทั้งหมดแต่หมดพอมาถึงโลกนี่ตามสภาพที่เราประสบการณ์หรือว่าสิ่ง ที่ผ่านมานี่
เป็นเป็นธรรมชาติ
อ่าเป็นธรรมชาติว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยเราต้องนึกถึงว่าโลกก็ต้องไปเลี้ยงครอบครัวของตัวเองผมแยกเป็นครอบครัวไปแล้วเนี่ย ที่กลับมาดูแลพ่อแม่บางที่มีโลกหลายคนยัดมึงยัดกูในนี่พูดภาษาชาวบ้านว่ายัดมึงยัดกูมันมีปีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปดูแลแล้วมั้งปีเราไปครั้งนึงไอ้ปวดตาเล่นหน้าได้บางทีก็ควักในเรื่องต่างๆจน นี่เรียกว่าเป็นการอ่า
ตอบตอบแล้วตาม
เออเป็นเป็นเป็นการ
เออ ย้อนยุค
<laughs> ย้อนยุคอ่า
สังคม
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็น่าเป็นเป็นข้อที่น่าคิดอ่าน่าคิดน่าใคร่ครวญว่าเรามาช่วยกันตอบคำถามตรงนี้พร้อมๆกัน
เออ
ว่ามันเป็นสิ่งที่โตกพิษกับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแต่ว่าโดยโดยโดย
ใช่ใช่อยู่ที่ความคิด
โดยจะปรับความรู้สึกของคนที่เห็นแล้วในตาสิ่งที่ดีนี่ก็ว่าทุกคนมันยอมที่จะสะดุดตาเห็นแล้วเกิดความอิ่มอกสบายใจสบายตาอุ่นใจขึ้นมาเป็นกำลังตั้งใจแต่ว่าถ้าสิ่งใดที่มันกัดอู้กัดตานี่เขาว่า
ใช่ใช่ใช่ เออ เป็นคำถามที่ ที่โดน
ไอ้มันก้าวได้กับสิ่งที่ชั่วแสดงว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ชั่วแม้คนจะคิดไม่เหมือนกันก็ตามแต่โดยสภาพเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องวัดชนิดหนึ่ง วัดในด้านว่าความดีความชั่วไม่อันเขาไม่มีมาประเทศที่ตั้งขึ้นมาพระพุทธเจ้าตั้งว่า สิ่งใดก้าวได้กับความดีแม้นจะไม่ไม่มีอยู่ก่อนก็สิ่งนั้นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีเออนะสิ่งใดที่ก้าวกับความชั่วก้าวกับความดีไม่ได้แบบนี้มันมันมันเอ็นเอียงลงไปในทางชั่วเราจะเรียกเรียกสิ่งนั้นว่าอย่างไรไม่เรื่องก็คงจะเรียกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วและอันนี้ก็เป็นอุปมาอย่างนึงเออเป็นการเปรียบเทียบไอ้ตานต่างไล่ได้ได้น้อมคิดตามไปด้วย
ใช่ มันเป็นตรรกศาสตร์อ่า
ก็
<coughs> บอกบอกเลยได้ว่าติดเบื้องเบื้องต้นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่แรงเรื่องแม่นี่แรงแต่ใดก็ไม่จบไม่สิ้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย
เอาเอา โอ้ ยกวางย่อยไปจาน
กวางใหญ่เปรตานแต่ว่าเราแรงในท่านนาแต่ว่าแม่แต่เรื่องแต่บ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งประการใดแต่ว่าหลักพุทธศาสนาที่สำคัญในท่านผู้ฟังทั้งหลาย
อืม
ตอนท่านมีชีวิตอยู่เลี้ยงดูท่านย้ำตามเหมาะตามสมควรท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนบางท่านว่าจ้านนี้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตรงนี้แต่พ่อแม่ต้องอยู่ด้วยกันเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าไม่รู้บาปกรรมไม้บางทีแต่ว่าแต่ว่าไปมั่งแต่มาตามลงเกียรลงเกียรก็บอกว่านั่นคือชีวิตจริงเราแกล้งกำรูปภาพทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเวลาอารมณ์ก้าวมาแจกเท่งกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเราอยู่แต่ว่าด้วยกันการทำว่าเราต้องตั้งใจไหมฮะที่ว่าอีด้าแม่อีด้าว่าพ่อปะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเราทำโดยความรักบางที่เราก็เหนื่อยจากงานจากการมั่งอ่ะแม่ก็นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนี่เราเล่งเรื่องผู้สูงอายุท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าแม่บางคนก็ไม่ได้แก้ที่ยังปกป้องโลกได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือชีวิตในประจำวันเราที่โยนพ่อแม่พี่น้องบางที่มันก็ตบกระตังแม่แต่ลิ้นกับควันก็ยังกบก็อยู่เลยท่านผู้ฟังทั้งหลายในชีวิตในครอบครัว กับเรือที่ทำไม่ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญพุทธศาสนาบอกว่าถ้ายามมีชีวิตโยก็เลี้ยงดูตานตอบอย่างสมเหตุสมผลตานอย่างเหมาะสมสมควร
อืม
แต่ว่าตอนแต่หลานล่วงลับไปแล้วตรงนี้พระพุทธศาสนาบอกว่าไม่มีสิ่งอื่นใด อาจจะทำได้แต่ว่านึกถึงฐานต้องทำบุญอุทิศท่านผู้ฟังต่างไล่บางวัดบางเทท่านก็บอกถึงครบรอบวัน ตายก็มาเลี้ยงบุญครบรอบเพื่อรำลึกนึกถึงฐานที่ล่วงลับไปแล้วตรงนี้มีปัจจัยหลักอยากถามพระครูสุปัตตมสั้นว่าการที่เราเลี้ยงทำบุญอุทิศไปให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วตรงนี้มีความสำคัญปันเปลือของพระปราตนานิมนต์ได้เลย
ก็เป็น การทำบุญอย่างหนึ่งเป็นเวลาที่เราประสบพบปะจะได้พบปะจะได้เจอกันเขาว่า
เพราะว่าลำลึกนึกถึง
รำลึกนึกถึงอีกอย่างหนึ่งก็ว่าควายโลกนี่ก็คือ ญาติต่างหลายได้มารวมตัวกันเจนเดือนอาปะเนี่ยก็เรียกว่าเดือนทิพย์
เออ เออได้ทำบุญกระดูก
ก็ของเอ่อทำบุญกระดูกหรือว่าวันครบรอบปี
เออปากใต้มันเราเดินทิพย์ไปนะ
แต่ มันมันเดือนทิพย์วันครบรอบปีวันครบรอบวันตายอันนี้ก็ไปเป็นที่มาว่าเราทำบุญอุทิศไปให้แต่ว่าหลักการถ้าตามต่อไปว่าการทำบุญอุทิศไปให้มันตึงไม้ทีนี้
เออ เออตรงตรงเนี้ย
เออมันตึงไม้บางคนอย่างกลางแกร่งตรงใจตึงเรามีลักในตั้ง
เออใช่ใช่ แต่ น่าจะมีคำตอบตรงนี้
อ่าน่าจะมีคำตอบในหลักทางศาสนาอาจจะตอบไว้ไปจักแง่นึงไว้เป็นมุมมองนะ
เออ เออใช่
มุมมองว่าเมื่อบุคคลคนนั้นด้วยดวงจิตวิญญาณนั้นไปจุติปฏิสนธิในภพภูมิ เป็นเทวดาก็มันมันไม่ถึงก็ว่าเพราะว่าเทวดาเนี่ยก็มีอาหารทิพย์ของเขาเองนี่ถึงว่าจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ถึงเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องกินอาหารของเขา
อะไรบุญก็ เออ ต้องไล่ เออไล่กลับไล่กัน
เออกับไรกันเกิดเป็นพรหมปนี้ละพรหมก็พูดง่ายๆอยู่ในทิพย์อยู่ในฌานมนุษย์
เออ เออ
ถึงติดจริงติด ตึงนายก็เรียกว่าภพภูมิเดียวที่สามารถตึงได้อันนี้ที่มาตามหลักของคัมภีร์นะว่า ในโยในภพภูมิของปาราตัดตูปาชีวีเปรตเปตาอะไรเราเราว่าคำว่าเป็นญาเปรงเปตาแต่ว่าภาษาบาลีมันตรงจัดจัดดีเปตาเป็นภพภูมิที่คอยรับส่วนบุญจากโลกล้านที่อยู่ในโลกนี้
เออเออใช่ ใช่
ที่ยัง เอ่อไม่อ้างไกลกันที่เพิ่งตายไปมัดมัดยกยกปนี้บางคนจักจะลืมแล้วก็เลยว่าตรงนี้จะจักเพราะฉะนั้นถ้าพระพุทธเจ้าไม่เตือนเอาไว้นี่ <laughs> บางทีเรา
เออยังปลังปลังเปลื้อปลังเปลื้อ
ไม่ใช่ใจเลยอ่ะ เออบางเพลิไม่เตือนเนี่ยว่าเฮ้ยทำอะไรมันไม่คงจะไม่ตึงแล้วคนตายไปแล้วกินอะไรล่ะบางทีก็เราจะอักความคิดเอ็นของตนเองเป็นมิตร
เนี่ย เออ ก็ตรงตรงนี้ทดทดแต่ทดแต่คำตั้มสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ในพุทธศาสนาแต่กำลังตั้งกลมเหมือนมุ่งมองว่าไม่น่าจะทำบุญกับวัดแล้วตรงนี้แต่ถ้าว่าพ่อแม่เราตายเราทำปลื้อ
เออ เออนั่นแต่ว่า ใจ
<laughs> เรื่องตรงนี้ตรงตับอ่าประราชนา
เอาเพราะว่าตรงนี้ต้องนึกถึงว่าการทำบุญนี่
เออ เออ
เอ่อก็ไม่เน้นย้ำว่าต้องทำกับปลาต้องทำที่วัดเพียงอย่างเดียวถ้าไม่ทำตรงนั้นไม่ไม่ได้บุญตั้งเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นมุมมองของคนที่ เอ่อตึงขึ้นไปก็ว่าถ้าเราวางใจลงมาเป็นกลางว่าทำบุญการทำทุกอย่างนี่ที่เป็นบุญเป็นความดีได้ชื่อว่าบุญจะทำในวัดนอกวัดเพราะว่าศาสนานี่เป็นหลักเป็นองค์กร อย่างหนึ่งที่ ทำให้เรารองรับก็เรียกว่าถ้าเป็นปลาที่ดีก็เป็นเนื้อหน้าบุญ เป็นแรงแห่งการทำบุญถ้าเราพูดถึงเนื้อเนื้อหน้าหน้าที่ดีนะตรงนี้เราไม่ไปไปก้าวไก่เนื้อหน้าที่ไม่ดีก็วางไว้ให้เขาจัดการกันเอง
เออใช่ เออ เออใช่เออ เราแร่งเนื้อดีเราแร่งเนื้อไร
เราแรงเนื้อดีว่ามันสามารถเป็นแรงปอปลูกก็คือปลูกบุญได้ชนิดที่ดีสามารถที่จะเจริญงอกงามขึ้นได้ในโอกาสต่อไป
เออ เออ
แล้วก็คว้าก็ไหวท่านท่านก็อาอาจารย์
เออ ก็ก็ สั้นๆก็ตอบกันสั้นๆผมเป็นพี่น้องเวลาหมดแล้วก็เป็นอย่างแต่มีคำถามที่ข้องใจอยู่แล้วว่าทำบุญกับที่เงินรอยกลางพันกลางยังแปรทำบุญในในพุทธศาสนาเพียงครั้งเดียวตรงนี้วันเมย์ก็ต้องตามเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็กราบอาราธนานิมนต์
เออเออ ที่ว่าหมดแล้ว เออ ก็เพราะว่าเพราะว่าการทำบุญพระพุทธเจ้าเยก็ควายให้เป็นเอ่อก็เรียกว่าไล่ไล่จันตั้งแต่ทำบุญกับสัตว์
ก็ เออ
กับทำบุญเอ่อคนตูเทนไปเนี่ยก็เรียกว่าไอ้ตานเปิดเปิดถึงไอ้ตานว่าแบ่งการไอ้ตานตั้งแต่ไอ้ตานกับสัตว์รอยกลางโชคนไอ้คนตูเทนครั้งเดียวไม่ได้
เออ
ปล่อยเลยถ้าเรามานึกเราใจได้เป็นกลางโอ้โปรกการได้เกิดมาเป็นคนนี่มันประเสริฐมันแสนลำบากเพราะว่ามันเกิดมาแล้วเนี่ย
มันเส้นลำบากยาก
เอ่อต้องไม่แม่นจะไปไปชัวร์แต่ถ้าเกิดประวัติแต่เบื้องต้นนี่กว่าจะได้เกิดมานี่ก็เรียกว่าคุณมันเวชเชษที่อาจอาจจะมาพิษในตอนปลาย
เออ เออ
เมื่อมองเช้าว่างมามืดอาจจะมืดไป <laughs> มันเรียกแต่คนนะแต่พอนั้น
สเออส สว่าจะแล้วแล้วแต่มุมมองแหละตรง
ไอ้นั่นแต่มองแต่ว่าลักตรงนี้ว่า
เออ
ไอ้คนตูเจนรอยกลางโซ่ไอ้คนมีเจนครั้งเดียวไม่ได้ปะเนี่ยเออมันมันเป็นลักว่าเออคุณ
เออ คือลำดับขั้นกันมา
คุณคุณธรรมที่มันจงขึ้นมาเรียงลำดับไปจนถึงว่า อายไปจนถึงว่าถวายทานในพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ยังมอบให้ว่าโอ้โจถวายทานในตรงไม่ได้เพราะว่าตรงมันสามารถสืบทอดที่ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งนี่แม้ท่านจะเป็นผู้กำเนิดก่อตั้งศาสนาก็ตามต้องคว้าไว้กับคนรุ่นใหม่ถ้าคนรุ่นใหม่ไม่ได้ใจศาสนาเสื่อมสูญให้เรานึกถึงตรงนี้ป่ะเรา อายความสำคัญกับตัวเราแต่อย่าอายความสำคัญทั้งหมดว่าเราเป็นทั้งหมดเราเป็นแต่เพียงผู้ รับสืบต่อเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าเราเจ้าป่าปลาภิกษุถ้ามาเน้นดีๆถ้ามาดำรงคงอยู่ทำให้ป่าเรื่องนี้จะโบกสะบัดอยู่ในโลกนี้อย่างอย่าง ไอเกิดความมั่นคงก็การเป็นมุมมองที่ดีเรา บางทีเพราะว่าถึงยุคนี้แล้วถ้าเราแลโดยเปิ้นเปิ้นเนี่ย
ภาพรวมภาพรวม
ปรับรวมแล้วก็คือเอ็นแต่ความ
อ่า จะทัดตาก็ได้ไม่ทัดตาก็ไม่ปลื้ม
เอออันนี้เอ็นเอ็นแต่ความอายนะเอ็นแต่ความเสื่อมอะไรที่มันมันปนั้น
เออ แต่ นี่ด้านเดียวมันเดียวเห็นแต่ความเสื่อม
เพราะฉะนั้น มัน เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเป็นการกัดกรอง
เออ กัดกรอง
ผู้ที่ศรัทธาอย่างจริงใจ
เหมือนแต่เราแลก กิเลสนะ
ใจใจเพื่อตาอย่างจริงใจใจเพราะว่า
เออเรากัดกรองกิเลส สิ่งที่เสียแล้วก็เสียไป
บุคคลประเภทหนึ่ง ก็ไม่ไม่วางทัตตาไว้ที่บุคคลนะบุคคล
แยก เออ
หลายหลายหลายคนนี่ก็เรียกว่าไม่วางทัตตาไว้ที่บุคคลก็วางทัตตาไว้ที่ความความคุณงามความดีของพระธรรม
เออ
พอพระธรรมนี่ไม่เสื่อมแน่นอนเคยไปทำชั่วก็ได้ชั่วมันได้พ้นตรงๆนี่เคยทำดีมันได้ดีก็เรียกว่าใจวางใจเป็นกลางสามารถ
เออจะ
ยกความดีและความเชื่อออกในที่สุดก็ก้าวถึง แดนพระนิพพานถึงเป็นบรรปลายชีวิตเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของชาวพุทธวันนี้ก็ให้ท่าน พระครูสถิตได้สรุปเป็นปิดท้ายครับ
สรุปถึงมัดปิดท้ายรายการก็หมดแต่ผมพี่น้องก็ฟังแล้วว่าวันแม่มีความลึกซึ้งมากไม่ว่าจะทางด้านพุทธศาสนาหรือว่าเป็นแม่ที่เราทำให้ดีที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่วันวันปีนี้ก็วันที่สิบสองก็สงกับวันไหนก็แล้วแต่ผมพี่น้องคิดถึงแม่ทุกวันหรือว่าคิดถึงแม่ถึงพ่อนั้นเป็นหน้าที่ของโลกท่านผู้ฟังทั้งหลายแดงมาทั้งหมดทั้งปีอาจจะก้าวใกล้มั่งไม่ก้าวใกล้มั่งแต่เราก็ยิ่งพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ยิ่งรักตามคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเบิ้ลเสพันประธรรมกันพ่อแม่พี่น้องเล่เวลาหมดเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ก็เรียกว่า อ่า
คิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการพ่อแม่พี่น้องปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บอาตมาพระครูสถิตทัตตาทรหรือว่าหลวงเคียดวัดนาโตมิ่งพร้อมด้วยพระครูสุปัตตมสันเจ้าวัดวัดน้องคราเจ้าคณะตำบลเขาวิเศษก็ก็เจริญพร
เจริญพ ร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่อง